หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ได้มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะ
ค่ะ
เป็นบรรยากาศพบปะกับอดีตรัฐมนตรีคลังโลกนะ
อาสามพี่น้อง
คุณกรณ์จาติกวณิชนะ
ค่ะ สามพี่น้องตระกูลจาติกวณิชค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณอธิไกร จาติกวณิช คุณกรณ์จาติกวณิช คุณ เอ่อ คุณทิพย์ คุณพิพนะคะ เดินทางมาเยี่ยมคุณชวรัตน์ชาญวีรกูล
ครับ
อดีตรองนายกค่ะ บิดาของคุณอนุทิน คุณอนุทินก็เลยโพสต์ภาพนี้ค่ะ
แล้วก็มีข้อความแคปชั่นด้วย
อา
นะ บอกว่าสามพี่น้อง
อืม
จาติกวณิช
อืม
นะพี่จิ๊บพี่ดอนพิบ
ค่ะ
มาเยี่ยมพ่อถึงที่บ้าน
อา
เป็นช่วงบ่ายที่น่ารื่นรม
ค่ะ
นะอันนี้ก็โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะ
ค่ะ
นะแต่ก็แน่นอนนะคนก็คิดเฮ้ยหรือหรือ
หรือ หรือตีความอีกแล้ว
เข้าพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่าคุณกรณ์
<laughs>
นะไปเยี่ยมคุณพ่อ
ค่ะ
นะแต่ในทางการเมืองก็เป็นไปทั้งนั้นนะ
ค่ะ
คุณกรณ์ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่พรรคไหนแล้วนี่
ไม่ได้อยู่นะ
เออ
ไม่ได้อยู่นะ
แล้วภูมิใจไทยก็ไม่มีมือเศรษฐกิจนะ
เออ ใช่
เออไปเยี่ยมพ่อไปเยี่ยมพ่อ
<laughs>
นะแล้วก็อีกโพสต์หนึ่งคุณอนุทินก็โพสต์กินกินอาหารอีสาน
อา ค่ะ
นะ